แมนแมนผู้มีบุญมาบวชกันนะจ๊ะ เพราะว่าสามารถเปลี่ยนคนหลงผิดให้กลับสภาพเป็นคนดีได้ เอามารีไซเคิลใหม่ เอามาปรับสภาพให้บารมีแก่ขึ้น นี่เนาะ ถ้าเป็นแมนแมนธรรมดาเนี่ยบารมียังอ่อนอยู่ ต้องมาบวชเป็นพระ บารมีถึงจะแก่ขึ้น บวชเป็นพระแล้ว ต้อง ถ้าเป็นพระสมมุติสงฆ์ก็บารมียังอ่อนอยู่ ต้องทำให้เข้าถึงพระในตัว นี่นะจ๊ะ ให้บริสุทธิ์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในการทำใจหยุดนิ่งนี่แหละ บารมีก็แก่ขึ้น แล้วเราก็บ่มบารมีก็ไปเรื่อยๆโดยการหยุดนิ่งอย่างเดียว ไปถึงองค์ถัดๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์ โอ้บารมีเราแก่รอบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลย และยิ่งปุ๊บมาทีละหลายๆองค์นี้นะ ยิ่งบารมีเข้มข้น คือปุ๊บเหมือนเป็นคอนโดพระขึ้นมาเลย โอ้ซ้อนๆขึ้นมาเนาะ เอาหลายๆแท่งเออ นี่บารมีแก่มากมากเลยดีไหม นี่นะจ๊ะ